โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ้ย ปู่เอ๋ยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้รู้ตนสงสาร ให้รู้ตนลูกหลานเนี่ยด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่ ยังได้วอน ปู่เอ๋ย
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องยูทูบ
ครับ ครับ
ช่องมนทการ
ค่ะ
ก็บอก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เนาะ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ให้ได้แม่ให้แม่ครูได้ทำพิธีบวงสรวงเนาะ
ครับ
ถือว่า งานบวงสรวงวันนี้ราบรื่น
ครับ
ดีมากค่ะ
ก็คือว่าขออนุญาตถามคุณแม่หนะครับก่อนที่คุณแม่จะจัดงานบวงสรวงในวันนี้เนี่ยที่ที่ผ่านมานี่ปู่ได้มาบอกอะไรไหมครับแม่
ก็มาบอกหนึ่งห้านั่นแหละจ้ะ
โอ้นะครับผมหนึ่งห้านี่บอกที่ว่ากระซิบบอกเป็นตัวใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนคนมาพูดมาตะโกนบอก
อ๋อ
เหมือนงวดเก้าเก้าห้าอย่างนั้นเลยจ้ะ
ครับ อืมครับคล้ายๆกันมาบอกในลักษณะ
เสียงเสียงคนแก่ค่ะ
อ๋อครับเสียงคนแก่
เป็นเสียงคนแก่มาบอก
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวคุณแม่คิดว่าเป็นเป็นปู่แปดศอกหรือว่าเป็นปู่ดำครับแม่
น่าจะปูดำนะคะ
อ๋อครับผม
ปูดำนั่นแหละที่บอกค่ะ
ครับ
แล้วงวดเก้าเก้าห้าที่ ที่ปู่มาบอกเป็นปู่ดำหรือปู่แปดศอกคะ
ปูดำค่ะ
เป็นปู่ดำ
เพราะว่าจะฝันเห็นแต่ปูดำประจำไงคะ
ปู่ด
คือฝันว่ามามาชูคออยู่ใกล้ๆประจำเลยนี่น่ะ แต่ไม่ได้บอกหวยแม่ครูก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะ
ำค่ะ
คือถ้าจะนอนงี้ก็เหมือนกับมาอยู่เคียงข้างเหมือนกับจะให้เห็นอย่างนี้นะคะ จะว่าฝันก็หลับหลับตื่นตื่นเพราะแม่ครูไม่ค่อยได้นอน
ค่ะ
ดูแลแม่ป่วยติดเตียง
ค่ะ
ท่านเมื่อยให้พลิกตัวตลอดค่ะ
ค่ะ ก็แต่ว่าเหมือนหลับหลับตื่นตื่น
ค่ะ
เหมือนมี เป็นองค์ปู่
ค่ะเสียงคนแก่
ตัว
ไอ้ที่ว่าฝันองค์ปู่ดำนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
จะมาให้เห็นรูปร่างเลย เหมือนอยู่ที่ตำหนักงั้นแหละ
ครับ
ปู่ พญางูใหญ่งูดำนะคะ
อ๋อ เป็นพญางูงูใหญ่ตัวสีดำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่มาที่ไปที่คุณแม่สามารถสื่อกับปู่ได้หรือว่าปู่ท่านมาปกปักดูแลรักษาคุณแม่เนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุอันใดครับแม่ ทำไมถึงคุณแม่มีเซนส์หรือว่าปู่เนี่ยมาอยู่กับคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แม่เป็นผมแบบนี้
อ๋อครับ
ชัดเจนเลยจ้ะ
ครับ
ตั้งแต่แม่มาอยู่ตรงนี้
ครับ
ได้ประมาณสองเดือน ผมแม่ก็มาเกิด
ครับ
แล้วแม่ก็รู้สึกได้เลย
ครับ
ใช่ ยามที่แม่ลำบาก แม่มีทุกข์แม่ไม่สบาย ก็จะเห็นแต่ ปู่ที่แก่มากมาอยู่เคียงข้างแม่
อ๋อครับ ก็คือผมที่ข้างหลังที่คุณแม่มีอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าผมอะไรครับแม่
ผมแม่มวยนางนี
อ๋อแม่หมวยนางนี
ผมแม่มวยนางนี
หันหันมาสักนิดได้ไหมครับผม
ขอขอขอดูได้ไหมครับเอ๊ะ
ได้
หันหันมานิดนึงโอ
โอเค
อ๋อ
โอเค
้
เออนี่ครับ
แม่หมวยนาง
นี่นะครับ
ผมแม่เป็นเองครับผมมวย
อันนี้เป็นเองเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะเป็นเองเลยค่ะ
เป็นได้กี่ปีแล้วแม่
เป็นได้สองปีค่ะ
โห
สองปี
เป็นก่อนวันเข้าพรรษาเป็นวันพระ
สองปีได้
ค่ะ
โอ้ <chuckles>
เยี่ยม
ครับก็คือก่อนที่แม่จะมาอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนคุณแม่ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
ไม่เคยเชื่อเลยจนชีวิต ลำบากมากจากที่
ครับ
มีทรัพย์สินเยอะแยะ
ครับ
ไม่เคยเชื่อตอนนี้มอบกายถวายชีวิต ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาหมดแล้วองค์ปู่ย่าพญานาคหมดแล้ว
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนท่านมาช่วยเนาะแม่
ใช่ค่ะ
ครับก็คือจากคนที่มีฐานะเอาง่ายว่าคนรวยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
จากคนรวยก็เลยแบบ ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดเลยใช่ไหมแม่
สุดเลยจ้ะ
ครับเมื่อก่อนนี่บ้านหลังคุณแม่ตรงนี้บ้านหลังเบ้อเริ่มเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
โอ้บ้านแม่
มีรถมีอะไรเยอะแยะ
ครับ
ทุกชนิดรถทุกวันนี้
ครับ
ไซค์มอไซค์ขี่แล้วนะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ที่อยู่มาได้ก็คือว่ามีบารมีปู่ท่านช่วยใช่
แต่เหมือน
ใช่ค่ะมีบารมีปู่
ไหมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นะ
ครับ
ถ้าว่าได้เล่นปีพาทย์ละนาดกองใหญ่เนี่ยน่าจะหนึ่งวันหนึ่งคืนเลยนะ
อืม
จริง เยอะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็องค์ปู่พญางูใหญ่ปู่ดำแสนสิริองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนั่นแหละจ้ะ
ครับ
คือพ่อผมหอมแม่มวยนางนี้ก็คือองค์ปู่พญานาคนั่นแหละจ้ะ
ค่ะ
อืมครับ
ที่มาเกิดนี่นะคะ
ครับ
ปู่เป็ดโซ
ก็คือที่ว่ามาเกิดอืม ปู่ที่มาเกิดกับคุณแม่เนี่ยอยู่ดีๆก็มาเกิดโดยไม่มีสาเหตุเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ไม่มีสาเหตุค่ะแต่ก็ให้ฝันเลย
อืมครับ
ฝันเห็นอยู่ฝันอยู่ เป็นลางให้เราได้รู้ไง
ครับ
ใช่
ฝันแบบไหนคะคุณแม่
ตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่บ้านตรงนี้เนาะอยู่บ้านหลังใหญ่นู่น
ค่ะ
ดูแลแม่ป่วยติดเตียง ฝันว่า งูใหญ่มาจากทางทิศตะวันออกงูดำ
ค่ะ
ใหญ่มากเท่าขาแข้งเลย มารัดตัวแม่ครูจากนี่มาถึงนี่
ค่ะ
แม่ครูตะโกนจนเหงื่อแบบหลับกลางวันแม่ก็หลับเนาะเพลียที่ดูแลแม่น่ะ
ค่ะ
เหงื่อเต็มตัวแม่ครูเรียกให้แม่ช่วยแม่ก็ไม่รู้สึกเนาะต่างคนต่างหลับ
ค่ะ
โอ้ยกว่าจะตื่นได้นะ รัดยิ่งตะโกนยิ่งรัดยิ่งตะโกนยิ่งรัดจนแม่ครูน่ะหมอบลงอ่ะ
ค่ะ
งูนั้นก็ไม่คลายออกนะ จำได้ติดตาเลย แล้วก็คืนต่อมาฝันว่าผมแม่ครูน่ะ เป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้ เป็นองค์ปู่พญานาค เจ็ดเสียน
ค่ะ
ขึ้นสูงอ่ะเป็นองค์ปู่พญานาคที่มีเจ็ดเสียนนั่นน่ะจ้ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละมาอยู่นี่ก็ได้สองเดือนก็มาเป็นแบบนี้
อ๋อ ม ค่ะก็เหมือนว่ามีฝันก่อน
ใช่ค่ะฝันก่อนใช่ค่ะ
ก่อนที่ท่านจะมา ค่ะแล้วแนวทางโชคลาภ แม่ให้ถูกมากี่งวดแล้วคะ
โอ้ยงวดก่อนๆนั้นไม่ได้นับจนปู่เทพท่านรู้ว่าแม่น่ะฝันแม่น
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่อวดอะไรนะ มันก็มีหลุดบ้างแต่ ส่วนน้อยที่จะหลุดนั่นแหละ
ครับหลังๆมาก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
เข้ามาเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม หลักๆงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ค่ะงวดที่สี่ก็ขอให้
ที่ที่เข้ามาติดติดกันนี่ก็คือสี่งวดหรือ
สี่งวดสามงวด
สามงวดติดแล้ว
ใช่ค่ะนี่งวดที่สี่เนาะยังไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับงวดวันที่
แม่ครูก็อยากให้เข้าทุกงวดนะคะ
สิบหก ครับ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ทุกข์ยากลำบากกันเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวไหนบ้างครับ ผมจะให้ปลดหนี้ปลดสินครับ
ก็คือห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดค่ะ
ห้า
ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
ห้าหนึ่ง
ใช่
ห้าหนึ่งมีที่มาไหมคะแม่
ห้าหนึ่งก็คือเลขความฝันนั่นแหละจ้ะคนแก่มาตะโกนบอก เหมือนกับเลขเก้าเก้าห้าอย่างนั้นเลยจ้ะ
ค่ะ
เหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่ามา
แต่นี่ฝันได้ตั้งแต่ต่องวดนะ
อืม
เก้าเก้าห้านั้นเหมือนจะโค้งสุดท้ายเนาะลูกเนาะ
ครับใช่ครับ
นั่นแหละ
แต่ว่าห้าหนึ่งเพื่อนท่านมาให้ต่องวด
ใช่ค่ะ
แล้วห้าเจ็ดล่ะคะแม่
ห้าเจ็ดเห็นกับไข่พญานาคเพิ่งเห็นได้สองวัน คือแม่ครูขอ ขอว่าให้เข้าอีกนะพ่อนะ
ค่ะ
นั่นแหละเดินไปเดินมาก็เห็นวันนี้ยิ่งแต่ชัดมาก
เห็นเป็นสีอะไรครับ
ก็สีธรรมดานั่นแหละสีขาวๆค่ะ
สีธรรมดา อ๋อ
เป็นตัวเลขชัดเจน
เป็นตัวเลข
ชัดเจนมากค่ะ ตัวใหญ่ด้วย
คุณคุณธีรพรคงประโยชน์
งวดก่อนเห็นเก้าห้า แล้วก็มาฝันก็ได้เก้าเก้าห้านะคะ
เป็นตัวเลขตรงกัน
ใช่ค่ะ
กันยา
ค่ะ
ปู่
ก็คือว่าในลักษณะที่ปู่ท่านมาตะโกนบอกหรือว่ามากระซิบใส่หูเนี่ยมาเหมือนกันเลยใช่ไหมแม่กับงวดที่แล้ว
ใช่ค่ะมาเหมือนกันเลย
ครับผม แต่ว่าก็ปู่ท่านก็ให้แม่นจริงๆเนาะแม่เนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่ความฝันคุณแม่ก็อาจจะเห็นกับ กับปู่เห็นกับก้อนหินหรือว่าไข่พญานาคอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ไข่พญานาคค่ะ
อ๋อครับผมส่วน
แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีมีเลขทูบด้วยใช่ไหมน้องนิว
เลขธูป
เลขธูปยังไม่ได้จุดเนาะ
อ๋อเลขธูปยังไม่ได้จุดครับ
ค่ะ คอยดูใกล้วันก่อนค่ะ
ครับไม่แน่ปู่ท่านอาจจะมาบอกเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะมันก็ไม่แน่เนาะยังอีกตั้งหลายวันอยู่นะคะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้สองสองคู่ไปก่อน
ค่ะได้ส่งคู่ไปก่อน
ค่ะ
เลขสามตัวอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ค่ะก็บ่แน่ดอกจ้ะคอยจะดูก่อนเนาะ
ต้องล่อล่อเบิงอีก
แม่ครูยกสักนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะยกตัวเลขให้ดูนิดหนึ่ง
ไหนไหม โอเค
อ่ะ
นี่ครับเลขแม่ครูครับ
อ่านี่นะคะ
ตัวนี้เลยเนาะ
มีคนมากระซิบ
หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับ
ผิด
หนึ่งห้า ห้าเจ็ด
ใช่
หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับไว้ด้วยเนาะค่ะ
อืม ตัวเลขแค่นี้เองเนาะ สามตัวยังไม่มีนะครับ
ไม่แน่สามตัวอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
ต้องรอดู
พิจารณากันดูแล้วกัน
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่ดดานะครับ ปูมากระซิบนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งและหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ